กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม Rocket Gamer ครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปที่แอปทำการ์ตูนนะครับ แอปนี้ใช้ได้ดีที่สุดแล้วครับ วาดการ์ตูน วาดการ์ตูนครับ เข้าไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้เลยครับ นี่ครับ กดเข้าไป แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ นี่ผมยังไม่ได้อัปเดตครับ อ้าวเหมือนว่าผมกดติดตั้งครับ โอเคครับ อ่าฮะ สวัสดี ลาก่อน โอเคครับ โอเคครับ ทำไมช้าจังวะ นี่ครับ คุณสามารถดูตัวอย่างได้เลยนะครับ คุณสามารถสร้างตัวละครเองได้เลยนะครับ โอเคครับ โอเค โอ้โห ต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ 4 นาที โอเคครับ ถ้ายังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค เจ๊ะเจ๊ะ